ค่ะ Hello everyone สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปองก็จะมาทดลองรีวิวกินลูกอินทผลัมสดนะคะ ซึ่งไม่เคยกินมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ติ้ง อินทผลัมสด Today I want try is the first time I eating dattes fraîches หรือว่าภาษาฝรั่งเศสว่า dattes fraîches ออกเสียงถูกออกเสียงผิดยาคิ้วค่อยนะคะ อินทผลัมเขาก็บอกว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถทำให้ร่างกายแบบมีกำลังวังชา เพิ่มจากการฟื้นตัวเวลาอ่อนเพลียเมื่อยล้าแล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดแล้วก็อะไรอีกนะเขาบอกว่าทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะคะ คนท้องก็กินได้นะคะ เขาว่ามา This is a have many many value is good for you ว่าซั่นเด้เขาว่า แต่ว่าปองบ่เคยกินจักเทื่อนะคะนี่เป็นเที่ยแรกสิลองกิน อินทผลัมสดๆเบิ่งเห็นเขาฮิตกินกันก็เลยจะลองดู ไม่มีใครฮิตหรอกค่ะเจ้าของว่าฮิตเอง เห็นเขาฮิตไปเที่ยวสวนอินทผลัมกัน อยู่นี่บ่มีสวนอินทผลัมไปข่อยก็เลยสิมากินอินทผลัมสดดูค่ะ อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยขายในกิโลละประมาณ 5 ยูโรกว่าๆนะคะ 5.79 ยูโรประมาณนี้ค่ะต่อกิโลนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่อ่ะ ก็เอา 5.79 คูณ 30 38ลองเบิ่งเนาะจ้า ไปกินกันเลยค่ะ อย่าฝอยนะคะ ก่อนจะไปกินก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วยเลี้ยงลูกวัวด้วยนะคะติ๊ง This is from Bangkok นะคะต้องหันทางนี้สิ ไปกินกันเลยค่ะ วันนี้กินอินทผลัมคู่กับกาแฟดำนะคะ มันเข้ากันยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ลองกินเฉยๆ ลองกินดูนะคะ เขาบอกว่า กินอินทผลัมสดน่ะ ให้กินน่ะ ให้กินทางขวางนะคะ มันจังจะบ่ฝาดว่าซั่นเด้มันฝาดติปองนึกว่ามันหวานเนี่ยไปลองกินดูเลยค่ะ กัดตามที่เขาบอกนะคะ เป็นแบบนี้นะคะข้างในฝาดนิดหน่อย แต่ไม่มากหวานกรอบ It's okay. It's sweet but little นะ little นะ เฟื่อนเฟื่อน ฝาดในภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เกือบไม่ได้กิน ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ กัดแล้วก็กลางมันโซ่หมูเนาะโอ้ยโซ่หรอค่ะ เขาบอกว่า เม็ดมันเอาไปปลูกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอจะลองปลูกเม็ดอิน ท ผาลัมดูนะคะ ว่าจะเกิดหรือเปล่า เกิดเราจะไปไว้ใส่หลักจักแล้ว ลองเพาะดูนะคะ เพิ่นบอกว่ามันจะมีวิธีสังเกตเม็ดตัวเมียตัวผู้ด้วย หมากอันนั้นลอง เมื่อกี้ลองกินลายขวางไปแล้ว ต่อไปจะกินลายตั้งนะคะ กินลายตัด กินลายนี้นะคะ หันปองกินลายกัดลายนี้เดี๋ยวมันจะกินลายตัดเลยเถอะต่างกันมองไหนเออแม่นอีหลีใช่ ถ้ากัดลายเนี่ยรู้สึกว่ามันจะฝาดกว่ากัดลายขวางนะคะ จังหวะกัดนะคะ แต่ว่าตอนกินไม่ฝาด แต่ว่าเวลากัดลงเราจะรู้เลยว่ามันฝาดเขาบอกว่าไม่ให้กินเยอะมันจะอ้วนมันจะเพื่อนบอกว่ามีวิธีสังเกตอยู่นะว่าในตัวผู้หรือในตัวเมียเม็ดหันดอกบ่รู้หรือเปล่าเอาเถอะเอาไปปลูกเบิ่งแล้วมันสิเกิดบ่สรุปแล้วก็หมากนี่ฝาด หรือจะเป็นตามเขาว่ากินแนวนี้มันฝาดบ่จ้ะหน่วยนี่ฝาดคัก เดี๋ยวจะลองกินไล่อันนั้นอีกเบิ่งอีกรอบนึง มันก็ฝาด I have tried this it very ฝาดนะคะ ฝาดภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฝาดภาษาฝรั่งเศสว่าอะไร What is ฝาด What is ฝาด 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 I don't know I don't know You know what is ฝาด อิน ท ผาลัมฝาด dry เอาอีกรอบหนึ่งอันด้วยพะนะ Dutch อ๋อภาษาอังกฤษเรียกว่า fresh dates ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า dattes fraîches <laughs> แม่นเหรอไม่รู้ กินอีกรอบนึงลายขวางเอาจริงๆนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ว่าเล่นเด้กินทั้งเนี่ย กัดทั้งนี้มันสิฝาดหน่อยกว่ากัดทั้งนี้ If you eat like this, it's so sweet. If you do like it, it's not sweet. Sweet but a little fat. I don't know what is fat นะ โอเค เห็นไหมคะ อย่ากัดลายขวางเด็ดขาด แล้วค่อยจะเอาไปทำอะไรกินดีเนี่ย รู้แต่ว่าเม็ดมันจะไปปลูก อ๋อ ยังไม่ได้กินกาแฟดำเลยจะไปแล้วเหรอ <laughs> ทำไมถึงเลือกกินกาแฟดำไม่รู้เหมือนกันมันเข้ากันยังไง อินทผลัมสดกับกาแฟดำเข้ากันยังไงคะท่านผู้ชมประโยชน์มียังไงไหนมาเล่าให้ปองฟังด้วยนะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่าปองไม่รู้จริงๆค่ะ เป็นยังไงคือกินหันบอลูน่ะ อยากลองเบิงซื่อๆว่ามันจะเป็นแนวใดอินทผลัมสดกับกาแฟดำเพราะปกติปองเป็นคนกินกาแฟดำอยู่แล้ว เพราะว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่เขาว่ามันช่วยลดน้ำหนักได้นั่นเองนะคะ พอหลังจากกินอินทผลัมเข้าไปมากินกาแฟก็ขมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าคลิปจะยาวแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดหัวนิ้วโป้งลง If you like if you don't like mais c'est pas grave but just looking my video. Thank you very much for coming watching. สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วนะคะ bye bye love you นะคะทุกคนค่ะ ซ้ายขวา à gauche à droite left or right ซ้ายขวา left right but right please don't forget. Bye bye.
Thanks you for watching.